สวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับผมอีกครั้งหนึ่งกับในเกม BleachBraveSouls สำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครอย่างเช่นเจ้าตัวอุราฮาระ คิสึเกะนะครับในเวอร์ชั่นร่วมกับนิยายนะครับร่วมกับนิยายก็ อยู่ในตู้ เกือบจะล่าสุดนะครับแต่ถ้าเกิดนับเป็นตู้นิยายก็ตู้ล่าสุดนะครับไอ้นี้ผมเปิดได้จากการมาเป็นตู้แยกนะครับสำหรับอุราฮาระเนาะตู้รวมก็ตามที่ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าผมได้แค่ ฮิรันโกะนะครับใครที่ยังไม่ดูสามารถกลับไปดูได้นะครับแต่ตู้แยกเนี่ย ผมไม่เปิดมาได้อุราฮาระนะครับเปิดไป2 step step ที่1ได้เคมปาจิ สีม่วงนะครับตัวนี้ ผมได้มาตัวที่1,800,000ละตัวนี้ได้มาบ่อยมากนะครับและ step ที่2ก็ออกอุราฮาระให้เลยนะครับก็โอเคไม่เกินงบนะครับเพราะว่างบที่ผมให้เขาเนี่ยแค่2 step เท่านั้นนะครับเกินผมก็คงไม่เปิดต่อแล้วนะครับแต่ก็ออกมาให้พอดีนะครับถือว่า โชคดีมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครเขากันนะครับก่อนอื่นเลยไปดูข้อมูลส่วนตัวเขาก่อนนะครับ
終わらせましょう。
อุราฮาระเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเผ่ายมทูตนะครับเป็นเผ่ายมทูตโดดๆเลย เป็นตัวละครสีแดงนะครับธาตุสีแดงเป็นสาย skill นะครับเน้น skill เป็นหลักนะครับซึ่ง SP เนี่ยสูงมากเลยนะครับอยู่ที่843นะครับไอ้นี้ผมได้จากคัมภีร์ที่เลเวล10นะครับเลยเป็น 1,300 นะครับจริงๆมันอยู่แค่843นะครับแต่ เยอะโคตรแล้วนะ843เนี่ย เป็นผู้สังหารยมทูตนะครับสำหรับอุราฮาระนะครับจะตียมทูตแรงขึ้นนะครับคัมภีร์แนะนำอันแรก SP ตามมาด้วย Critical นะครับแล้วก็อันสุดท้ายจัดเป็น SP ต่อนะครับจะได้แรงแบบแรงๆนะครับ ส่วนลิงก์ของเขาก็คือลด cooldown skill อยู่ที่ 12% อุปกรณ์ที่ผมแนะนำนะครับก็อุปกรณ์ที่เพิ่มพลังกดดันวิญญาณใส่ไปเลยนะครับผมก็จะใส่เป็น ตารองหัวหน้ายาชูกำลังแล้วก็บวกล่าสัตว์นะครับซึ่ง3อย่างนี้ ของ3อย่างเนี้ย เอฟเฟกต์ตั้งต้นของมันคือเพิ่มเกี่ยวกับพลังกดดันวิญญาณหมดเลยนะครับผมก็เลยใส่ไป3อันแล้วก็ออฟลองผมเอาเป็นพลังกดดันวิญญาณทั้งหมด3อันเลยนะครับ ยิ่งเข้าใกล้30มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับเพราะว่าเขาเล่น skill เป็นหลักนะครับก็เน้นให้ skill แรงๆไปจะได้เคลียร์จบไวๆส่วนลิงก์นะครับก็เล่นเป็นระหว่างเพิ่มความแรงแล้วก็ cooldown นะครับ ผมใส่เป็นลิลูกะเพราะว่า เขาได้เกิดใหม่นะครับเขาได้ลด cooldown skill 10% แล้วก็ได้ ความแรง skill อีก 20% นะครับแล้วก็ใส่ลิงก์ลูเคียกับอิจิโกะที่มันให้แค่12เพราะว่าที่ผมใส่ อ่ะเพราะว่าผมได้เรื่องของคัมภีร์เพราะว่า2ตัวละครเนี่ยอิจิโกะและลูเคียเนี่ยมีเรื่องของคัมภีร์นะครับมีเรื่องของคัมภีร์ผมก็เลยใส่ไปนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ability แล้วก็คุณสมบัติท่าโจมตีกันอุราฮาระเนี่ยจะสังเกตได้ว่าไอคอนรูปแบบการโจมตีของเขาเป็นสีน้ำเงินก็แน่นอนเขาตีระยะไกล นะครับเขาจะตีระยะไกล ทำไมหน้าเขา ดูแปลกๆเลยอะตี <laughs> แล้วก็การโจมตีของอุราฮาระเนี่ยจะมีโอกาสทำให้อีกฝ่ายติดช็อตและก็แผลฉกรรจ์นะครับติดที2สถานะเลยนะครับซึ่งถือว่าดีมากคืออีกฝ่ายไม่สามารถขยับได้ ในตอนที่ติดช็อตนะครับแล้วก็จะเลือดไหลจากแผลฉกรรจ์ด้วย ส่วนถ้าไม่ตายแน่นอนอีกฝ่ายติด 100% นะครับจะโดนทั้งช็อตแล้วก็แผลฉกรรจ์เลยนะครับ passive ของอุราฮาระเนี่ยเขาจะไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลย 100% ดีมากนะครับเขาสามารถไปยืนแช่ได้ทุกบ่อ ไม่ติดสถานะผิดปกติอะไรเลยนะครับบล็อกการหลบหลีกของยมทูตด้วยนะครับยมทูตไม่สามารถหลบหลีกการโจมตีของเขาได้นะครับเป็น passive ที่ดีอีก passive หนึ่งนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าดันแต่ละดันเนี่ยเริ่มมี monster หลบหลีกนะครับไอ้พวกดันคัมภีร์เล็กคัมภีร์น้อยเนี่ยดันหอคอยอะไรพวกนี้นะครับ ลบเชิญบวก1นะครับรวมจากของตั้งต้นไปทั้งหมด2ครั้งนะครับ ability ที่อุราฮาระได้เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหายจาก skill ให้คุณ 40% นะครับที่เป็น 80 ได้จากลิงก์แล้วก็ อุปกรณ์นะครับเลยเป็น 80 จริงๆเขาให้ตั้งต้นมาแค่ 40 นะครับเพิ่มความเสียหายทำให้ตายให้คุณอีก 40% นะครับ เมื่อเข้า field ฟื้นฟูเลือดด้วยนะ 20% นะครับ เพิ่มขอบเขตของ skill ให้คุณอีก 20% เพิ่มฮิต การโจมตีจาก skill อีก1นะครับเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้นอีก5วินะครับอีกฝ่ายจะลดเลือดนานขึ้น5วิเลยนะแล้วก็ติดช็อตนานขึ้นอีก5วิยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยนะศัตรูไม่สามารถการ์ดได้นะครับตัวละครที่การ์ดการโจมตีระยะไกลเนี่ยไม่สามารถการ์ดได้ พลังกดดันวิญญาณของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 80% เลยนะครับเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับซึ่งเป็น ability ใหม่ที่ดีมากนะครับไม่มั่นใจว่าตอนนี้เขาแก้บั๊กหรือยังนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึก มันจะทำงานบ่อยมากเลยนะครับแต่นี้ ไอ้นี้รู้สึกมันจะแก้แล้วมั้งเห็นคนเขาบอกนะครับว่ามันแก้แล้วเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีใน gameplay กัน นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเค อ๋อผมเข้าใจละผมอ่านเข้าใจละ มันบอกว่าพลังกดวิญญาณเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ 80% ไอเนี่ย 80% เนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่เกิดขึ้น หรือ เพิ่มพลังกดวิญญาณให้คุณ 80% อันนี้ผมไม่ confirm นะครับใครมั่นใจบอกผมทีนะครับระหว่าง เมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติความแรงของ skill เพิ่มขึ้น 80% หรือเมื่ออีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติจะมีโอกาส 80% เพิ่มความแรงพลังกดดันวิญญาณเพิ่มขึ้นซึ่งไม่รู้ว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ใครมั่นใจบอกหน่อยนะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นเพิ่มขึ้น 80% นะครับน่าจะนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับถ้าเกิดมันเพิ่มขึ้น 80% เนี่ย โคตรแรงนะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเราจะไปลงดันน้ำหอมนะครับ ability เมื่อกี้ผมไม่ค่อย confirm นะครับมันยังงงๆอยู่นะครับ มันเป็นได้ทั้งสองทางเลยนะครับ เราจะไปลงน้ำหอมสีเขียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาตัวละครที่เพิ่ม drop น้ำหอมอย่างโคคุโตะ กับลิลูกะไปใส่ด้วยนะครับ จะได้ drop น้ำหอมเยอะขึ้น ไม่ใช้ partner นะครับแถมมี killer ด้วยนะเพราะเขามีเผ่ายมทูตให้นะครับโอเคปะ มาดูกัน เขาน่าจะเปลี่ยนรูปสักที <laughs> เคปจิเก่าโคตร ปิด auto ก่อนโอเคเดี๋ยวมาดูจากการโจมตีปกติก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมไม่ชอบท่าโจมตีปกติเขาอะมันดูตลกอะผมอยากให้เขาฟันเป็นคลื่นอะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะครับทำมาแล้ว skill ที่1นะครับ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับมันก็ใช้ได้อยู่ระดับหนึ่ง คุณต้องเล็งดีๆนะครับคุณต้องเล็งดีๆ เดี๋ยวไปดูนะ เห็นไหมมันปล่อยไปข้างหน้านะครับซึ่งข้างๆเนี่ยมันจะโดนไม่กี่ฮิตเองคุณต้องปล่อยให้เป็นเส้นตรงข้างหน้า แบบเนี้ย เห็นไหม ส่วน skill 2ดีสุดแล้วนะครับดีมากเลยเหมือนของไอเซนแล้วก็เบลคุยะ นะครับ ทำไมมันถึงเหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนเคียวราคุนิยายนะ เพิ่มเลือดด้วยนะครับเห็นไหมเพิ่มเลือดด้วยนะครับเมื่อเขา fill นะครับเดี๋ยวดูท่า2ใหม่ เห็นไหมว่า เขาระเบิดอย่างรุนแรงทำ damage ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เขาระเบิดอย่างรุนแรงทำ damage ตั้งแต่ครั้งแรกของเคียวราคุเนี่ยเวลาใช้อ่ะ มันไม่ระเบิดนะครับมันเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือระเบิดด้วยแล้วก็เป็นแบบติดตามด้วยนะครับ เวลาระเบิดเนี่ยมันจะทำความเสียหายก่อนนะครับเนี่ย เห็นไหมมันทำความเสียหายก่อนซึ่งเป็นความเสียหายที่รุนแรงขนาดที่ปล่อยทีเดียว monster ตายเลยนะครับ แต่ของเคียวราคุเนี่ย มันไม่ได้ระเบิดนะครับของเคียวราคุเนี่ยของเคียวราคุคือมันเป็น auto ติดตามเลยนะครับมันแตกต่างกันเนาะเพราะเคียวราคุเนี่ย มันจะทำ damage ได้จากการติดตามเฉยๆแต่ของอุราระของไอเซน6ปีของเบลคุยะ5ปีเนี่ยมันระเบิดก่อนครั้งหนึ่งพูดง่ายๆมันเหมือน skill เดียวที่ปล่อย2รอบนะครับเนี่ยดูใหม่ ปั๊บ แล้วก็ดูอีกฝ่ายดูดิกี่ wave แล้วนะ กี่ wave แล้วนะ ไม่ให้ผมบอกว่าดีได้ไงอะ <laughs> แล้วก็ไอ้นี้ติดค่อนข้างง่ายอยู่นะไอ้ ability buff SP เนี่ยใช้ได้เลยนะครับ เราดู skill 2ไปซะเยอะเลยมาดู skill 3บ้างนะครับ skill โอ้เกือบไป นี่ก็ทั้งจอนะครับไม่มีอะไรมากทั้งจอ ดีด้วยดีเลยนะครับ แต่ที่ผมชอบสุด skill 2ชอบมากนะครับติดอีกแล้วนะครับอ๋อนี่เพิ่มขึ้น 80% โอเค ได้คำตอบแล้วนะเมื่อกี้มันเขียนบอกเลยนะคือเพิ่มความแรงขึ้น 80% นะครับไม่ใช่มีโอกาสติด 80% นะครับเดี๋ยวดูใหม่ ปั๊บ ไม่ขึ้นว่ะ <laughs> monster ตายก่อนนะครับแรงเกิน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวปล่อยไม้ตายเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวปล่อยไม้ตายเลยแล้วกัน มาดูความแรงถ้าไม่ตายกัน เอ้ย โอ้โห
これっすか？私も気に入ってるんすよ。いい出来でしょう。
โอ้ ทีเดียวตายนะครับอาจจะเป็นเพราะปล่อยแล้ว ability ขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่แรงมากเลย
あなたの運命ってことっす。
ทีเดียวตายนี่คือแรงมากเลยนะครับสำหรับไม้ตายเจ้าอุราฮาระนะครับได้จาก killer ด้วยแหละนะครับเลยแรงนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมใหญ่ๆบ้างนะครับหลังๆเนี่ยตัวละครใหม่ๆเนี่ยผมจะลง2ครั้งแล้วกันนะครับเราจะไปลงเรื่อง น้ำหอมใหญ่แล้วกันนะครับน้ำหอมใหญ่มา ผมลง2อันเลยแล้วกัน ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใส่ตายเกิดด้วยแล้วกันนะครับ ครั้งนี้เป็นไร้สังกัดซึ่งไม่ killer นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ไม่ใช้ partner เพราะฮิรันโกะเนี่ยผมรีวิวไว้2อย่างเนาะทั้ง ลงน้ำหอมใหญ่กับน้ำหอมเล็กนะครับหลังๆน้ำหอมเล็กมันไม่คนามือนะครับ มันจบเร็วเกินมาดูกัน อย่าลืมนะว่า monster มันถึกด้วยนะครับ เพราะเขามีโล่นะครับแต่เจ้าอุราระเนี่ยแรงมากเลยนะครับ ดูดิว่ามันแรงขนาดไหนเนี่ย <laughs> โล่สลายเลยนะครับมันแรงจาก ability ด้วยนะครับ ปั๊บ เห็นไหมพลังกดวิญญาณเพิ่มขึ้น 80% นะครับ โคตร โคตรดีนะครับ แรงมากเลยนะเนี่ย โอ้ติดบ่อยอะเนี่ยไอ้นี้คือแก้บั๊กหรือยังอะ น่าจะแก้แล้วนะครับ ขนาดแก้แล้วยังติดบ่อยขนาดนี้ โอ้โหเก่งตัวนี้ โอ้โหโคตรเก่งเลยแหละ <laughs> gameplay โอเคนะครับ gameplay ดีอะนะครับ ท่าสองมันอะท่าสองของอุราระตัวเนี้ยมันฉุดให้ตัวนี้เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับรวมทั้ง ability อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ability ที่มันเพิ่มพลังกดวิญญาณนะครับ มันฉุดให้อุราระตัวนี้เก่งมากเลย ดูดิ โอ้โห โอ้โห <laughs> เฮ้ยโดนใจผมมากเลยว่ะอุราฮาระตัวนี้เก่งมากเลยอ่ะเจอบอสแล้วเหรอ เร็วจัง อ่ะทำให้ตายเลยกัน
これっすか？私も気に入ってるんすよ。いい出来でしょう。
อุ้ยมันเก่งจังวะ
これがあなたの運命ってことっす。
ผมเคยบอกใช่ไหมว่าสีแดงเนี่ย บูโน่ มัน top สุดใช่ไหมไอ้นี้โอ้โห gameplay อะให้บูโน่ดีกว่าถ้าเกิดดูในภาพรวมทุก skill นะแต่ถ้าเกิดเอาลองเล่นเองนะจากที่เล่นเองอะผมว่ามันพอๆกันเลยนะอุราฮาระกับบูโน่มันพอๆกันเลยนะเว้ย ความรู้สึกส่วนตัวนะรู้สึกว่ามันแรงมากเหลือเกินอะมันแรงจนแบบ ดูดิ บูโน่ยังไม่เร็วเท่าเนี่ยนะครับสำหรับลงน้ำหอมใหญ่นะครับ เพราะมันได้เรื่องอะไรที่ด้วยแหละอุราฮาระมันได้เรื่องของแบบความแรงของ skill ด้วยแหละนะครับแต่ถ้าเกิดเอาเสถียรนะ ความเสถียรทั้งหมดอ่ะผมให้บูโน่ นะครับเพราะบูโน่ skill มันเสถียรกว่านะครับ เจ้าเนี่ยเดี๋ยวคนงงบูโน่ตัวอะไร ตัวนี้นะครับในเรื่องของ skill หนึ่งอะไรพวกนี้อุราฮาระมันมีข้อเสียเรื่อง skill หนึ่งนะครับแต่ skill อื่นคือดีมากเลย skill สองนี่คือแบบ โคตรชอบเลยก็บอกแล้วว่า skill 2แบบเนี้ยมันเป็น skill 2ที่ดีที่สุดในเกมนะครับแล้วก็มี ability ของเขาที่ทำให้ตัวละครเขาเนี่ยโคตรแรง นะครับแรงมากเลยนะครับ บูโน่เนี่ยผมไปลงน้ำหอมใหญ่นะ อุปกรณ์ผมมันดีกว่าอุราฮาระอีกเพราะว่าผมมีเจ้าเนี่ย แต่ไม่แรงเท่านะครับ เป็นเพราะมันมีเรื่องของ ability เสริมแหละอุราฮาระมันเลยแรงแรงโคตรๆเลย นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้
私はただ備えておいただけっすよ。この可能性のために。ね。
นะครับไม่ได้อวยเพราะเห่อนะไม่ได้อวยเพราะเห่อแต่จากที่เล่นมามันแรงจริงๆนะครับแรงมากเลย ผมก็ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะครับผมนึกว่าแรงกว่าฮิรันโกะหน่อยเดียวเธอมาโอ้โหโคตรแรงเลยว่ะ อุราฮาระนะครับแต่ก็ตามที่บอกนะครับท่าหนึ่งไม่ได้ดีเท่าไหร่เลยนะครับท่าหนึ่งไม่เจ๋งนะครับท่าหนึ่งไม่เจ๋ง นะครับส่วนบูโน่มันจะมีเรื่องไม่สนใจกฎกติกานะครับแต่อุราฮาระไม่มี นะครับอุราฮาระไม่มีแต่อุราฮาระรู้สึกจะมีเรื่องบล็อกการหลบหลีกใช่ไหม ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง มีเรื่องบล็อกการหลบหลีกนะครับแล้วก็มี2สถานผิดปกติซึ่งมันโกงมากนะครับมัน burn เลือดอีกฝ่ายด้วยนะครับ มัน burn เลือดอีกฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็ ability ที่ ทำให้เขา god สุดเนี่ยนี่เลย โคตรดีนะครับผมหวังว่าตัวอื่นๆในอนาคตจะมีนะครับซึ่งมีอยู่แล้วนะครับต้องไปรอดูว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับแต่อุราฮาระตัวนี้เก่งจริงๆนะครับ
私はただ備えておいただけっすよ。
ข้อเสีย
この可能性もその。
ก็ตามที่บอกนะครับ skill 1นะครับแล้วก็ไม่ชอบแอนิเมชันการตีปกตินะครับอันนี้ไม่ชอบเฉยๆมันไม่เท่มันไม่สวยนะครับการโจมตีปกติส่วนรูป art ก็พอดูได้นะครับแต่ผมว่ารูป art มัน ไม่ได้ดูว้าวนะครับก็เหมือนเอาอุราฮาระแล้วก็เอาอะไรมาห้อยกับเอามือมาแปะไว้ข้างหลัง <laughs> ผมอยากให้เขาออกแบบมาสวยกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ก็ดูดีกว่าฮิเรนโกะหน่อยนึงเนาะฮิเรนโกะโมเดลสวยแต่รูป art มันดูผีกันไปหน่อยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับอุราฮะนะครับอุราฮาระในเวอร์ชันนี้นะครับเก่งแน่นอน 100% นะครับ นั่งยันนอนยันได้เลยนะครับยืนยันเลยนะครับสำหรับตัวนี้อุราฮาระตัวนี้เก่งมากอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยววันไหนต้องเอาไปลองลงดันกิวหน่อย มือเขาเป็นหุ่นเหรอผมเพิ่งเห็น อ๋อเหมือนเขาจะเป็นหุ่นเหรอหรือว่ามันไม่แค่มีสีแดงมาเฉยๆมันเหมือนข้อต่อเลยนะครับโอเคก็เป็นรูปเล็กๆน้อยๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและที่สำคัญใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากไว้ด้วยกดติดตามให้ทีนะครับแล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมได้นะเพื่อดูคลิปวิดีโออื่นๆนะครับผมมีไกด์แนะนำค่อนข้างเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะรีวิวตัวละครอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมไปแยกหมวดหมู่ให้แล้วด้วยนะในการรีวิวตัวละครเนี่ยไอ้พวก drop น้ำหอมตัวละครจากนิยายตัวละครจากซีรีส์พันปีอะไรพวกเนี้ยผมแยกให้หมดแล้วนะครับเพื่อจะได้เอื้อต่อการสะดวกในการดูนะครับจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับเราไปดูได้เลยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ